ชื่อเฟิร์สค่ะ
น้องมาเรียนอะไรอยู่ที่ออสเตรเลียคะ
ตอนนี้เรียน Bachelor of Business Management majoring in Business Econ ค่ะ มหาวิทยาลัย University of Queensland ค่ะ หรือว่า ยู คิว นะคะ
ทำไมเราถึงเลือกมาเรียนต่อที่ University of Queensland คะ
เพราะว่ามหาลัยที่นี่เป็น Group of Eight ค่ะ แล้วก็สาขาที่เรียนก็มีชื่อเสียงค่ะ
สาขานี้จบไม่ตรงสายเรียนได้ไหมคะ
เรียนได้ค่ะ เพราะว่าหนูเคยเรียนศิลปศาสตร์มทมาก่อนก็ transfer มาได้แค่บางตัวเท่านั้นนะคะ
เพื่อนๆที่ University of Queensland เป็นยังไงบ้างคะ
เพื่อนๆทุกคนน่ารักมากๆค่ะ อาจารย์ก็น่ารัก หลากหลายเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือทางอาจารย์เลยค่ะ
เฟิร์สใช้เวลาเตรียมตัวนานไหมคะกว่าที่จะเลือกมาเรียนที่นี่
ไม่นานมากค่ะ แค่ หก เดือนเองค่ะ
เฟิร์สมีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆที่อยากมาเรียนต่อที่ออสเตรเลียไหมคะ
ก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวและเตรียมใจเพื่อมาเรียนที่ต่างประเทศอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าเชื่อว่าทำได้แน่นอนค่ะ เรียนต่อที่ออสเตรเลียอย่าลืมติดต่อพี่ Hands On นะคะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ